คำสั่งในการกำหนดลักษณะตัวอักษร และการลงสีตัวอักษร เอช ที เอ็ม แอล
ちちちちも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 し気持ちうれしいってま
จาก part ที่แล้วที่เราได้สอนเขียนโครงสร้าง และยกตัวอย่างตัวอักษรไปเบื้องต้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาเขียนแนะนำตัวเอง โดยเราจะเริ่มเขียนตั้งแต่แท็ก เอช หนึ่ง ถึงแท็ก เอช หก นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นถึงความแตกต่างของขนาดตัวอักษรได้อย่างชัดเจนค่ะ เราก็จะทำการเขียนดังนี้เลยนะคะ แท็ก เอช หนึ่ง เปิด แท็ก เอช หนึ่ง ปิด แท็ก เอช สอง เปิด แท็ก เอช สอง ปิด จนถึงแท็ก เอช หก เปิด แท็ก เอช หก ปิดค่ะ จากนั้นให้เราพิมพ์ข้อความที่ต้องการได้ดังนี้ เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว โปรแกรมก็จะแสดงผลให้เห็นตามนี้เลย โดย เอช หนึ่ง เป็นตัวอักษรที่ใหญ่ที่สุด ไล่ลงมาตามลำดับ เอช หก เป็นตัวอักษรที่เล็กที่สุด ต่อมานะคะจะเป็นคำสั่งตัวอักษรเอียงค่ะ โดยเราจะใช้ตัว i นะคะ ดังนี้เลย แท็ก i เปิด แล้วก็แท็ก i ปิดนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงผลออกมาเป็นตัวอักษรเอียงค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคำสั่งขีดเส้นใต้ตัวอักษร โดยใช้ตัว U ค่ะ ดังนี้ แท็ก U เปิด แล้วก็แท็ก U ปิดค่ะ เราต้องการให้ตัวอักษรไหนขีดเส้นนะคะ ให้เอาแท็ก U เปิดไปวางไว้หน้าตัวอักษรค่ะ และให้เอาแท็ก U ปิดไปวางไว้หลังตัวอักษร โปรแกรมก็จะแสดงผลได้ดังนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นคำสั่งทำให้ตัวอักษรหนาค่ะ โดยใช้แท็ก B เปิด แล้วก็แท็ก B ปิดนะคะ โดยให้เรานำแท็ก B เปิดนะคะ ไปไว้หน้าตัวอักษรที่เราต้องการให้หนาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำแท็ก B ปิดไปไว้หลังตัวอักษรนั้นค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงผลให้เห็นดังนี้ค่ะ โดยคำว่าชั้นและเลขที่นะคะ ก็จะมีตัวที่หนาขึ้น และคำสั่งสุดท้ายที่เราจะมาสอนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำสั่งใส่สีให้ตัวอักษรเรานั่นเอง โดยคำสั่งใส่สีนะคะ จะเขียนได้ดังนี้ font color เท่ากับฟันหนู แล้วก็เติมสีที่เราต้องการลงไปในฟันหนูค่ะ ดังนี้ เมื่อเราต้องการให้ตัวอักษรไหนมีสีนะคะ ให้นำคำสั่งนี้ไปวางไว้หน้าตัวอักษรนั้น และนำแท็กฟอนต์ปิดมาวางไว้หลังตัวอักษรนั้นเช่นกัน ตัวอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ เรากำหนดสีในฟันหนูเป็นสีแดงค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงผลให้คำว่าชื่อ นามสกุล เป็นสีแดง ต่อมาเราก็จะทำการใส่สีให้คำว่าชั้นเลขที่นะคะ โดยการกำหนดสีในฟันหนูเป็นสีเขียวค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงผลให้คำว่าชั้นเลขที่เป็นสีเขียวค่ะ